ผู้ซ่อนปีนตรงนี้เหรอ ตามเพื่อนไปก่อนสิครับ โดด โดดล่ม โดดล่ม โดดล่มลง ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา พี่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 ใจเย็นก่อน อันปันเองโอเคปะอ่ะหนึ่งสองสามกราบสวัสดี <laughs> ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กันใน map อะไรวะซ่อนและแสวงหาอ่านชื่อเอาละกันนะอ่ะเดี๋ยวลบให้อ่ะเห็นไหม มือซ่อนและแสวง มันเป็นเกี่ยวกับเหมือนเป็นคล้ายๆ VR ทุกคนมันจะมีคนซ่อนกับคนหา ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รู้แค่นี้อ่ะรู้แค่ว่ามันซ่อนหาแบบเป็นคนเป็นตัวยักษ์เป็นมืออะไรมีแค่มือกับหัวตามรูปภาพเนี่ยเลยพิจารณา <laughs> โอเค นั้นรออะไรล่ะคะ รีบไปกันเลย Let's go ที่พูดเสียงนุ่มๆไม่ใช่อะไรนะกลัวเสียงดังเกิน รอเรือ <laughs> เป็นอะไรกับรอเรือไม่รู้ เพราะว่ารอเรือชัดเจน คนไทยรอเรือชัดเจน รอเรือชัดเจน รอเรือรอเรือชัด อ้าวแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในแบบเป็นเรียบร้อยละ <laughs> มีความสุขจังเลย อยากแต่งตัวสวยๆเหมือนเขามั่งแต่อย่างนี้ก็ถือเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะนี่ หรือเปล่า หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไง นี่คือเราที่เป็นตัวยักษ์นะคะ อันนี้ก็เป็นเราอีกทีนึงอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่เราอย่าไปสนใจเลยเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะ มานี่สิเพื่อน เขาให้ไปไหนอ๋อโอเคอ๋อนี่คือผู้หานะคะ ผู้หาแพ้ผู้ซ่อนชนะ ยังไม่ทันเล่นเลยตบมือละ <laughs> งงมาก แล้วเรารออะไรล่ะคะ รออะไรล่ะ รออะไรล่ะมองไม่เห็น ก็ฉันมองไม่เห็น อ้าว เข้ามาในแมปแล้ว เราจะได้เป็นผู้ซ่อนหรือผู้หา ผู้ซ่อน ผู้ซ่อน <laughs> มีความสุข มีความสุข เดี๋ยวเราวิ่งเร็ว เสีย Robux อ่ะโอ้โห อะไรเนี่ย คือตอนนี้นะคะ เราจะขึ้นไปบนตึกที่สูงที่สุด เพราะว่าผู้หาเขาจะไม่คาดการถึงอะไรนะคะ เรามีซอกอะไรให้ผู้หาเขาแอบ เราเป็นตัวเล็กๆอ่ะ แล้วผู้หาก็จะหาเราเจอใช่ปะดูเหมือนว่ามันจะไม่ยากอะไรไม่ง่ายอ่ะ นี่เราแอบข้างหลังได้ปะนี่ข้างหลังไม่ได้อ่ะทุกคนงั้นเรารีบไปกันก่อนดีกว่า เฮ้ยอยู่ข้างนอกอ่ะ ข้างนอกยิ่งยากค่ะนี่เหรอ ปีนตรงนี้เหรอ ตามเพื่อนไปก่อนละกันอ่ะแต่ถ้าอยู่ดาดฟ้ามันก็ตามหา อุ้ยไม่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 ตาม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  ถ้ามันอยู่ดาดฟ้ามันก็หาง่ายดิ ไม่เข้าใจนะคะ ว่าตอนนี้พวกโอ้ยตัวใหญ่มาก คือมึงตัวใหญ่มาก โอ้โห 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 โดดดิครับ โดด โดดล่ม โดดล่ม โดดล่มลงมาก่อน หนี หนีครับ หนี พี่ไม่ได้กินผมหรอก อ่ะ จุกอยู่ในนี้แหละ จุกอยู่ในนี้แหละ เออ พี่หลบ พี่หลบ ผมจะแอบ พี่ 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 พี่ใจเย็นก่อน พี่ พี่แบบ พี่รอก่อนได้ไหม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น ใจเย็น ไอ้หนูเอ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็นนะ เย็นก่อน เย็นไว้ เย็นไว้นะ พี่ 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 โอ๊ย พี่ เฮือ เขาไม่ปราณีเลยอะ ทุกคนเขาไม่ปราณีกับเราเลย เสียใจนะนี่ ดูเหมือนว่าเพื่อนเราคนนี้นะครับ เขาชื่อโจอี้ เขาคือคนที่ เป็นคนหาแล้วก็แพ้เป็นรอบที่แล้วนะครับ ทำดูฝั่ง โอ๊ย คนนี้เป็นคนหา คนนี้คือคนที่เจอเราใช่ไหม ไม่รู้สิ ฮะ เดี๋ยวนะฮะ โอ้ย ตอนนี้เหลืออยู่แค่โจอี้กับคนหาคนนี้นะคะ เหมือนว่าจะหาไม่เจอแล้วเซ <laughs> แกไม่เจอหรอก ในฝั่งของคนหาตอนนี้คือหาไม่เจอนะจ๊ะ คือมันใหญ่แบบ โอ้โห มันมองยากมากมุมมอง เหมือนว่าผู้หา เรียกว่าคุณนิกแล้วกันอ่ะ เขาขึ้นไปบนภูเขานะเนี่ย แล้วก็ลงมาในน้ำ เอาไม่ลงอ่ะ เอาเขาไปไหนล่ะน่ะ เขาไปไหนล่ะ อ๋อ เขามาตรงตึกตรงนี้นะคะ ส่วนโจอี้ของเรานะคะ อยู่นี้ อยู่นี้แบบกระโดดเลยอะ กระโดดโชว์ แล้วสุดท้าย คุณโจอี้ก็ชนะนะคะ อุ้ย เก่ง เก่งกว่าคุณนิกอีกอะ <laughs> ตัวเราเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นทั่วแมประหว่าง 4 3 2 1 เดี๋ยวดีกว่า มันจะมีฟาร์ม <laughs> ตาต่อไปฉันต้องชนะให้ได้เลยทุกคน อ้าว อะไรเนี่ย ให้เราไปแอบ ผู้ซ่อนหรือผู้หา ผู้ซ่อนหรือผู้หา ซ่อน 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 ขอให้เวลาเราน้อยมาก น้อยมากในการซ่อนนะ เธอฉันต้องวิ่งให้ตายเลย แล้วคนหาก็วิ่งไวเกิน โล่งอย่างนี้ซ่อนยังไงให้เนียน ซ่อนยังไงให้เนียน มาแล้วค่ะ มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว กระโดดลงไป มันมาแล้ว หลบใต้สะพานก่อน หลบก่อน หลบก่อน มาแล้ว ฮือ มันก็เกินเธอฉันยังไม่ทันทำอะไรเลย มันเกินจะนับสักครั้งได้ไหมเนี่ยคุณโจอี้คุณก็เก่งเกินอะ คนนี้คนหาคนเก่านะชื่อคุณนิกนะฮะ ดูเหมือนว่าคุณนิกวิ่งไปทั่วเลยนะคะเนี่ยคุณนิกเนี่ย ส่วนคุณ เรียกว่าอะไรดี แบบแรงอ๋อมันคือภาษาไทยเหรอเนี่ยนึกว่าตัว S กับตัว J ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ คุณแบบแรงคะคุณ มันคือตัวภาษาไทยเนาะทุกคน เหมือนคนหาเขาจะอยู่ตรงนู้นนะทุกคนมันมีการแสดงจุดที่เราแอบด้วยนะคือแย่มากอะ อยากเป็นคนหาตรงเลยจะได้หาง่ายๆหาเจอในพริบตา เสียใจมากเลยผู้ติดตามไม่เพิ่มเสียใจจังเลย อยากให้ผู้ติดตามถึง 1,000 ไวๆจะได้ไลฟ์สด ด้วยกันนะคะ <laughs> อยากไลฟ์สดด้วยกันมากเลยหรือเปล่าเนี่ยอ่ะคุณแบบแรงเหมือนจะแอบไปทั่วเรามาดูฝั่งคนหามั่งดีกว่านะคะเหมือนเขาจะเหินไปไหนเนี่ย เขาเหินกลับมาบนนี้นะคะแล้วดูเหมือนว่า จะไปไหนไม่รู้ เขาไปไหนอ่ะเขาเดินไปตรงบริเวณสะพานจุดเกิดนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะคาดการไม่ถึงนะคะว่ามีคนแอบอยู่ตรงไหนมั่งนะคะ อยู่ตรงนู้นไงเดี๋ยวเราไปดูซิใครแอบอยู่ตรงนู้น คุณแบบแรงแอบอยู่คุณอุ้ย คุณเหมือนคนหากันจะเจอคุณแบบแรงแล้วนะคะ แต่ยังไม่เจอเขาแค่เดินมาเรื่อยเปื่อยนะคะ เจอแล้วค่ะเจอคุณแบบแรงแล้วคุณแบบแรงคุณแบบแรงวิ่งคุณแบบแรงวิ่งวิ่งวิ่ง11วิคุณแบบแรงต้องทนไหวนะคะคุณแบบแรงคะคุณแบบแรงเฮ้ยเฮ้ยคุณแบบแรงคุณแบบแรงหนีได้ทุกคนเอาหนีหนีเข้าไปเอาระวังระวัง หมดเวลาพอดีอะ อะไรนี่อะ โอ้อะไรอะไม่แฟร์เลยไม่แฟร์เลยไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์เลยขี้โกงขี้โกง <laughs> ดูเหมือนอันนี้เขาจะมีสุ่มเวลาที่เราเป็นคนหานะคะมันก็จะมีมือ ประมาณ350เหรียญ ตอนนี้เรามีอยู่21เหรียญ อ้าวที่เดิมอีกแล้ว เราจะเป็นคนซ่อนหรือคนหาคนซ่อนหรือคนหา คน ซ่อนอีกแล้ว อยากเป็นคนหามั่งจัง เราจะแอบที่เดียวกับคุณแบบแรงนะคะทุกคนเห็นคนหาปะนี่เขาอยู่ตรง มันว่าเขาจะมาแถวนี้ นี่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 เขาไปนู้นแล้วไปนู้นแล้ว เก็บเหรียญก่อนดิครับเก็บเหรียญก่อน เหมือนว่าเขาจะอยู่ตรงนู้นนะ จะมาแถวนี้ปะเนี่ย ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาอย่ามาเลย อย่ามาเลยเฮ้ยอ้าว หายหายไม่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 อ้าว อ้าว ดูเหมือนว่าตัวคนหานะคะเขาจะออกแมปโดยไร้เหตุผล <laughs> แล้วเราก็เป็นฝ่ายชนะ แค่นี้ โอ้โหง่ายเกินอยากเอาเป็นด่านเนี้ยด่านนี้นี่นี่นี่ อันที่มันเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะมันเล่นง่ายมันแบบมันแอบได้ทั่วทุกสารทิศแบบไปบนตึกผู้หาหาเจอวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาคาดกัน วิ่งไปที่ตึกไปที่ตึกทันไหมที่ตึกทันไหมที่ตึกทันไหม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  4 3 3 2 1 0คือเราวิ่งขึ้นแบบไม่สนใจนะคะว่าจะหมดเวลาแล้วหรือยังไม่หมดนะคะ เราวิ่งแบบไม่ต้องสู้ผู้หาอยู่นู่นผู้หาอยู่นู่นเราจะวิ่งก่อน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 วิ่งสำคัญสุดวิ่งสำคัญสุดเราต้องวิ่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 ง วิ่ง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 ขึ้นไปบนชั้นจนสุด ชั้นนี้เป็นชั้นที่เรานั้นรู้สึกแย่ที่สุด ไม่อยากจะเชื่อว่าคนหาเขาจะสามารถเข้ามาในไอ้นี่ได้นะคะ เขาอยู่ไหน ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอ่ะ หาคนหาแบบนึงคน อ้าวผู้หาไปไหนเอ่ย ผู้หาโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่น เหมือนว่าเขาจะไปบริเวณบ้านนะดีเราไม่ไปบริเวณเขาเห็นเราไหมเนี่ย อุ๊ยแย่แล้วแย่แล้วแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เผื่อเขามองมา เขาหาไม่เจอเธอเห็นไหมเนี่ยเขาอยู่นู่นอยู่นู่น มุมมองข้างนอกมันเห็นเราไหมอ่ะมันก็เห็นนะเราแอบก่อน มันเป็นกระจกทั้งบ้านทุกคนมันไม่แปลกหรอกที่มันจะเห็นอ่ะ เราก็จะดูเขาไปเรื่อยๆนะคะเหมือนเขาจะไม่สนใจเลยนะ เขาไล่ใครอยู่อ่ะ เขาไม่สนใจเรา ตายแล้วตายแล้ว ขึ้นไปข้างบนสุดขึ้นไปข้างบนสุด มันบอกตำแหน่งเรานะคะเราก็จะย้ายที่นั่นเองเพื่อเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนั่นเองนะจ๊ะ เหลืออีก48วิอ่ะเหลือเฟือมาก มีคนหาหายเฮ้ยเราปล่อยให้เขาละสายตาได้ยังไง อยู่ไหน อยู่ไหนอย่าบอกนะอยู่ไหน คนหาไปไหน ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา <laughs> ว้ายว้ายว้าย8 17 16 15 14เหมือนว่าคนหาเขาจะไม่เห็นเรานะเนี่ยเขาตาบอดหรือว่าอะไรก็ไม่รู้3 2 1เก็บเหรียญดิ เวลาเหลือเฟือฮ่อฮ่อฮ่อโอ้โห ผู้หาแพ้นะครับอะเจอเจอเจอเออโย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 ชนะครั้งแรกฉันรู้สึกดีใจมากค่ะ รู้สึก Amazing Thailand และนิกตาเพื่อไม่ให้ผู้ชมนะคะเบื่อของเราเบื่อในการพูดอ่ะพยายามพูดให้เยอะขึ้นเพราะว่าอุ๊ยอุ๊ยเอามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเหมือนนี้จะเป็นบ้านยักษ์นะคนซ่อนอีกแล้วอยากเป็นคนหามั่งจังเลย โอ๊ย เก็บเหรียญไปทั่วค่ะตอนเนี้ย พอเรายังไม่รู้นะคะว่าเราจะแอบที่ไหนนะ แล้วคนหาสามารถปีนไปได้ทุกที่แล้วดูเราสิเนี่ยสภาพ วิธีนะหุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วแอบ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  ไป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 ด้วยเพื่อนไปด้วยไปด้วยไปด้วย แอบในส้วมไม่ได้ด้วย เราจะแอบ เหมือนเขาจะไปทางนู้นนะจะไม่มาสนใจเราตรงนี้นะ นี่แอบตรงนี้นี่ เลิศมากเนียนเฮ้ยทุกคนเนียนนะ โอ้ยเธอหยุดสิฉันจะพยายาม เหมือนคนหาตอนนี้สามารถดูได้ไหมดูได้ดูได้ ตอนนี้นะคะคนหาเหมือนว่าเขาคุณหัวขาวเรียกคุณนี้เลยคนหัวขาวจะเดินไปแถวไหนก็ไม่รู้นี่คนหาอยู่นี่นี่ไง คุณเลซ่าอะเรียกอย่างนี้แล้วกัน <laughs> สะกดไม่ค่อยถูกนะคะเรียกอย่างนี้แหละเอ้ยนี่ต้องเรียกว่าคุณคิตตี้ <laughs> เพราะว่าแต่งตัวน่ารักมาก คุณคิตตี้กำลังเดินไปหาตรง ฝั่งห้องซักรีดนะครับอ้าวแล้วคุณเบคอนเรียบร้อยครับ เบคอนเรียบร้อยเลยโอเค อุ๊ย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 ตายแล้วเหลือแค่ฉันคนเดียวเหรอเนี่ย เหมือนว่าจะเหลือแค่เราคนเดียวนะคะในนี้ เนี่ยทุกคนมันเลื่อนไม่ได้แล้วเหลือแค่เรา โอ้ my god ฉันต้องทนให้ได้เยอะที่สุดไม่มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไม่อยู่ไปก่อนนะ <laughs> ไม่อยู่แล้ว ไม่ ฉันเกือบรอดแล้วแต่ฉันก็ไม่รอด <laughs> โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้ my god จ้า โวยวายขั้นสุด <laughs> แสบหูกันเลยสิ ใครอยากให้เล่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้ว รอบสุดท้ายละรอบสุดท้ายละครั้งนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุดคนหา ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดก็มีวันนี้ที่ฉันจะได้ออกล่าเหยื่อ5 4 3 2 1ไป ฉันจะออกล่าเหยื่ออุ้ยมีใครให้กินมั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเหมือนว่าส่วนใหญ่ ดูได้ไหมดูไม่ได้ด้วย <laughs> ถ้าดูได้นี่หวานหมูเลยนะ คนส่วนใหญ่น่าจะแอบในนั้นนะ ดูจากอันนี้แล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะดูลาดลีทีท่านะว่ามีใครอยู่ไหมนั่นเองนะจ๊ะ อะไรเนี่ยนี่คืออะไร นี่ไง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 นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอนี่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  เรียบร้อยค่ะตายไปหนึ่งนะคะ กำจัดได้แล้วกำจัดได้แล้วแล้วเมื่อกี้เห็นอีกคนนึงวิ่งเข้าไปในนี้เดี๋ยวจะหาให้เจอเดี๋ยวจะหาให้เจอ คอยดูคอยดู เห็นนะเห็นนะตาพิเศษเห็นนะนี่ไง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 นี่นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ไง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  นี่ไง ตามเจอแล้วนี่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  ทำไมไม่โดน โอ้ยเด็กคนนี้โซนแท้ เราจะคอยจับตาดูเพราะตอนนี้เราเหลือเวลาโอ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้ว เจ๊เจ๊มานี่มาหามา อยู่นี่เองเหรอจ๊ะ อยู่นี่เองเหรอ ขอหน่อยใกล้ๆหน่อยกอดหน่อยเอ้ยไปไหนเลยเอ้ยอยู่นู่น โอ้อยู่ไหนเอ่ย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  ตบ เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้นอีกคนนึงนั่นไงนั่นไงเจอตัวละเจอตัวละมานี่มานี่มาใกล้ๆซะดีๆอยู่ไหนเอ่ย อยู่ในนี้ใช่ไหมอยู่ในนี้ใช่ไหมคิดว่าฉันเข้าไปไม่ได้หรอ เขาวงกตซะด้วยนะเนี่ย คนส่วนใหญ่ชอบขึ้นที่สูงนะคะ อยู่ไหนออกตัวมาเดี๋ยวนี้ อยู่ไหนเนี่ยโอ้ย หาตัวไม่เจออยู่ไหน ออกมา ก่อนนี้ฉันนั่นไงนั่นไงนั่นไง เกือบไอ้คนนี้ ไอ้นี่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  นี่นี่ เจ๊คนนี้ใช่ไหมหรือว่าเจ๊คนนี้นี่ไง นี่ไง เฮ้ย อะไรเนี่ย ตาสุดท้ายก็ไม่ได้แล้วแหละมันต้องอีกรอบนึง <laughs> คนดูบอกว่าโอ้ย คนซ่อนอยากเป็นคนซ่อนให้โอกาสฉันโอเค แอบในนี้ได้ไหมไม่ได้ด้วย แน่นอนค่ะเรามันคนฉลาดเราจะไปแอบตรงที่คนอื่นเขาไม่แอบกัน โอ้ my god ฉันแย่แล้วล่ะ ฉันแย่แล้วล่ะฉันไปก่อนนะแย่แล้วล่ะแย่แล้วล่ะเราเผลอปรากฏตัวให้เขาเห็นไปแล้วล่ะ เอ๊ะเหมือนเขาจะไม่สนใจด้วยนะ เหมือนว่าเขาอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะตอนนี้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเหมือนว่า <laughs> มีคนคนหนึ่ง แย่เขาแล้วให้ เหมือนเจ๊คนนี้เขาจะไม่สนใจอะไรเลยนะเขาไม่เห็นเหรอตรงนั้นน่ะเขาเดินไปเรื่อยจนไม่รู้เขาไม่รู้ตัวเหรอว่าตัวเองเป็นคนหาเหรอ ขอโทษนะคะอ๋อดักเขาดักนั่นเอง ไปไหนอะ ไปไหนอะพี่หามันก็ได้ อ่ะสนใจบ้างไหมเนี่ย หรือว่าเขาจะนั่นไงนั่นไงเกือบโดนเกือบโดนเอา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 ไปไหนแล้วล่ะเอา เจ๊เบคอนนี่ก็จุกเก่งจริงๆร้อยเรียบร้อย เหลือแค่เจ๊หัวหนังสือกับ ตัวเราเองที่สองคนนะเฮ้ยเหลือแค่สองคนเอง เจ๊หนังสือต้องเอาให้รอดนะเอาให้รอดเอาให้รอดเข้าใจเปล่า กลับมาที่ตัวเองก่อนตัวเองก็กลัวไม่เบา ไม่ไม่ไม่คือเธอฉันเก่งเกินฉันรับไม่ได้ออกไปเอาฉันออกไป เวลาก็ช่วยหมดลงด้วยรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Oh my god ไม่ ทำไมพระเจ้าใจร้ายกับฉันจังเลย เพื่อนเอาให้รอด 28 วิเอาเร็วๆหัวหนังสือ ฉันเชื่อว่าเธอจำได้ ไอคนนี้นี่ ไอเจ๊คนนี้นี่ ทำไมเจ๊คนนี้เป็นคนนิสัยไม่ดีเลยเนี่ย ทำไมถึงทำได้ลงคอ โอ้ย เจ๊อยู่ไหน นี่ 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 นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่จี้เนี่ย เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สนุกกันหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อถึงมุ่งสู่ 1,000 subscribe ไปด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ไปดีกว่า ไปดีกว่า แอบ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 ค้นหาค่ะ ว้า bye bye ไม่ได้ดูหรอก bye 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 นะจ๊ะ กดติดตามด้วย ใครไม่กดติดตาม จิ้มตานะ นี่ที่ไหนที่ไหนเนี่ย กดเดี๋ยวนี้